สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูณัฏฐ์นะครับวันนี้นะครับครูณัฏฐ์มีสิ่งดีๆมาบอกและมามอบให้กับทุกท่านนะครับที่รับชมครูณัฏฐ์นะครับหรือว่าติดตามนะครับช่องของครูณัฏฐ์อยู่นะครับ ครูณัฏฐ์ดูดวงกับครูณัฏฐ์นะครับวันนี้นะครับ ครูณัฏฐ์มีอันนี้ครับหนังสือสวดมนต์นะครับสวดมนต์อย่างไรครับให้ ตัวเราสามารถปรับ เปลี่ยนชีวิตได้นะครับวันนี้นะครับครูณัฏฐ์นะครับ มีวิธีมาแนะนำครับพร้อมรับชมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับมาเลยครับมาทำความรู้จักกับหนังสือสวดมนต์เล่มนี้ก่อน นะครับหนังสือสวดมนต์เล่มนี้นะครับนี่เลยก็เป็นปกแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับด้านในนะครับครูณัฏฐ์ได้นำบทสวด ต่างๆนะครับที่ นิยมสวดกันและคิดว่าจำเป็นนะครับที่สวดแล้วจะสามารถส่งเสริมและก็ปรับดวงชะตาให้กับทุกๆท่านได้นะครับใส่ รวบรวมเอาไว้แล้วในเล่มนี้เลย ที่สำคัญครับครูณัฏฐ์จัดเรียงให้แล้วด้วย นะครับสามารถนะครับสวดได้ตามลำดับในการจัดเรียงที่ครูณัฏฐ์ได้เรียงเอาไว้ให้ นะครับเช่นถ้าสวดปกติก็หน้าหนึ่ง ถึงหน้าที่หกอีกครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถกรวดน้ำแผ่เมตตาได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดยังอยากจะสวดต่ออยู่ก็เลือกเลยครับ เลือกบทที่สวดใส่เพิ่มเติมเข้าไปด้านด้านต่อท้ายต่อท้ายนะครับจากจากหน้าที่หก หกครึ่งไปแล้วเนี่ยใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็สวดต่อไปได้นะครับแล้วเสร็จแล้วค่อย ทำการกรวดน้ำทีหลังนะครับอย่างเช่นหน้าหกครึ่งนะครับของเราที่ใส่ไว้ก็คือจบด้วยบทนะครับ บทชัยปริตมหากานะครับคือจบที่บทนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดจบแค่ตรงนี้ก็สามารถกรวดน้ำได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากสวดต่อก็สามารถเพิ่มเติมได้อะอย่างเช่นอยากจะสวดในบทของอ่า เมตตาใหญ่ก็มีครับ บทชินบัญชรก็มีนะครับบทขันธปริตนะก็มีนะครับก็สามารถครับสวดเพิ่มเติมได้อะธรรมจักรนะครับบทธรรมจักรบทกรณีเมตตาสูตรก็มีเช่นกันนะครับก็สามารถสวดเพิ่มเติมต่อท้ายไปได้นะครับหรือถ้าท่านใดอยากจะสวดพระคาถาต่อ อ่ามีไว้ให้เช่นกันครับคาถาเงินล้านอย่างเงี้ยครับเห็นไหม บท มหาจักรพรรดิก็มีเช่นกันนะครับก็สามารถเลยครับว่าท่านใดชอบบทไหนหรือว่าสวดแบบไหนก็ สามารถสวดเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยการแผ่เมตตาครับในทุกๆครั้งนะครับหลังจากการสวดมนต์นะครับส่วนอานิสงส์ของการสวดมนต์คุณคงคิดว่าทุกทุกท่านที่รับชมอยู่เนี่ยคงมีความรู้แล้วแหละนะครับว่าสวดมนต์แล้วดียังไงดีแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะข้ามส่วนนี้ไป นะครับแต่ว่าสวดตามเนี้ยครับคุณเชื่อเลยครับว่าจะสามารถครับปรับเปลี่ยนและแก้ไขดวงชะตาของทุกๆท่านได้อย่างแน่นอน นะครับ อันนี้ครูณัฏฐ์ก็ทำมาแล้วสวดมาแล้วใช้มาแล้วนะครับเห็นผลจริงดีจริงจึงมาบอกต่อ ครับอยากให้ทุกทุกท่านได้นำไปสวดมนต์กันนำไปใช้กันและที่สำคัญครับเล่มนี้ครูณัฏฐ์แจกให้ฟรีนะครับแจกให้ฟรีเลยถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้ไว้สวดมนต์นะครับอยากจะได้ไว้สวดมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับได้เลยหรือนะครับกดที่ลิงก์ของ Facebook ของครูณัฏฐ์นะครับทักทาง inbox ได้เช่นกันนะครับว่าอยากได้หนังสือสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตไปสวดเพื่อจะเปลี่ยน ดวงชะตาและเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง นะครับแต่นะครับต้องบอกก่อนอันนี้จ่ายค่าจัดส่งเองนะครับจ่ายค่าจัดส่งเองนะครับเล่มหนึ่งไม่ไม่ค่าส่งมายี่สิบบาทไม่เกินยี่สิบห้าบาทนะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็อยู่ว่าใครอยากได้หนึ่งเล่มก็ทักไปได้เลยหรือว่าใครอยากได้มากกว่านั้น ก็ยินดีนะครับเผื่อใครอยากจะสวดแล้วเราอาจจะไปฝากพ่อแม่หรือว่าไปฝากคนที่รัก ก็ได้เช่นกัน นะครับก็ยินดีเลยครับสามารถทักมาเลยนะครับทักมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวของครูณัฏฐ์นะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ที่ YouTube นี้ก็ได้เช่นกัน นะครับครูณัฏฐ์ตอนนี้มีอยู่สักอ่า สามร้อยกว่าเล่ม นะครับสามร้อยกว่าเล่มวันนี้ที่ครูณัฏฐ์ทำคลิปนี้คือวันที่สองตุลาคมนะครับยังมีอยู่สามร้อยกว่าเล่มนะครับถ้าท่านใดได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะได้ไว้นะครับอยากจะไปสวดมนต์เพื่อเปลี่ยนดวงชะตาเปลี่ยน ชีวิตของตัวเองต้องรีบทักมาเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนแค่นี้ครับหมดแล้วคือหมดเลยนะครับคือถ้า จะมีรอบต่อไปก็คือต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อน นะครับอ่ะ ดีแน่นอนครับสามารถปรับเปลี่ยนชะตาได้นะครับอยากให้ทุกทุกท่านได้รับไปนะครับเพื่อไปสวดมนต์กันนะครับจะได้ปรับเปลี่ยนดวงชะตานะครับปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองสิ่งไหนที่มันไม่ดีสิ่งไหนที่มันติดติดขัดขัดในชีวิตเราครับได้ไหลลื่นขึ้นได้ดีขึ้นนะครับไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องของอะไรการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเช่นกันนะครับทุกๆสิ่งทุกอย่างได้ไหลเลื่อนได้ปรับดีขึ้นนะครับแต่ว่าจะดีขึ้นมากหรือว่าดีขึ้นน้อยจะได้มากหรือได้น้อยก็ต้องตามวาสนาของแต่ละท่านนะครับตรงนี้นะครับอ่ะแต่ยังไงแล้วการสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะเป็นการ สรรเสริญนะครับพระพุทธ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับเพราะดีทุกบทนะครับอ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึงครับเล่มนี้มาแจกฟรีนะครับตอนนี้วันที่สองตุลาคมอยู่มาสามร้อยกว่าเล่มนะครับถ้าท่านใดสนใจ ทักที่ Facebook ส่วนตัวของครูณัฏฐ์ได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับที่ช่อง YouTube นี้เดี๋ยวครูณัฏฐ์ทักไป นะครับอ่ะ นะครับปกสวยงามเลยนะครับอ่ะแล้วสุดท้ายนี้ครับก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมกับครูณัฏฐ์นะครับในการจัดพิมพ์นะครับหนังสือสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตเล่มนี้นะครับแล้วนำมาแจกนำมามอบให้กับทุกๆคนทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธาอยากจะได้ไปไปสวดมนต์ นะครับคนนั้นก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับบุญใดที่เกิดขึ้น กับทุกท่านครับครูณัฏฐ์ขออนุโมทนาบุญด้วยและกันและเช่นกันครับ บุญใดที่ เกิดขึ้นกับครูณัฏฐ์จากจากการทำหนังสือสวดมนต์นะครับในในในครั้งนี้นะครับก็ให้ทุกท่านครับสามารถครับอนุโมทนาอนุโมทนาบุญร่วมกันกับครูณัฏฐ์ได้เช่นกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบุญรักษาครับ